เจอสนุก เราเจอสนุกกันที่อยู่อันดับหนึ่ง แล้วเราเจออันนี้ เอามาตั้งไว้ทำไม เอามาตั้งไว้ทำไม แล้วเรา มีหนึ่งมีพิซซ่าหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วเราจะพามาดูตรงนี้ นี่เป็นป้ายแบบนี้เลย เขาทำได้ไง เอาออกมาแล้ว ออกมาไปแล้ว นั่นที่หนึ่ง ออกมาไปแล้วโคตรดีเลย สนุกเราอยู่ตรงนู้นนะ เราจะไปลองทำแบบนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นสวนสนุก คือเมื่อกี้เราแบบเล่นอยู่ดีๆจะไปดูสวนสนุกที่หนึ่งสักหน่อย เมื่อกี้มีคนกดไลค์ตั้ง135คนเมื่อกี้กดไม่ทันนะเรา132 128 128นะ จำผิด มันตลกว่ะทุกคน เขาน่าจะชอบไปเที่ยวห้างเนี่ย กลับนะ อันนี้เรามี Robux นะใครจะมาขอก็ได้นะให้1 Robux นะเพราะตอนนี้เรามี Robux อันนี้ก็สวนสนุกละเอง สวนสนุกละเอง เป็นแบบนี้นะทุกคนเขาเคี้ยวเคี้ยวโค้งไหมนะ <laughs> มาเราลองมาทำแบบนั้นดูว่ามันกดตรงไหนนะมันเราลืมอ่ะมันนานแล้วอ่ะ มันนานแล้วอ่ะ กดตรงไหน คุณลืม ไม่ใช่ นี่ไง มันมีอันไหนบ้างมันมีป้ายอันไหนบ้างอยากรู้ มันก็มีแค่นี้ อ๋อ เดี๋ยวลอง มันไม่ขึ้นอ่ะ ใครรู้ว่าเอาป้าย KFC มายังไงบอกให้หน่อย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นมันเอาตรงไหนเราไม่รู้ ใครรู้บอกมาบ้าง ได้ไหม ได้วุ้ย ได้ไหม ได้บอได้บอได้บอเนี่ยมัน ทีนี้เราใช้โทรศัพท์ ว้าว
โอ้สุดยอดมาโง่ฉันได้ปูอีปีกว้าว
หาที่ปลานีโม่ทำได้
ก็ต้องเปิดไข่ตอนที่มีไข่ของมีของไงถึงจะได้ของดี
พี่ล็อกหรือว่าแต้มบุญหมาหมดแล้วอะหมาขอใหม่
ของใครก็ได้แต่นีโม่ของโง่
นี่เน่ ว้าวนีโม่อีกแล้ว
<laughs> แต่ตอนนี้ฉันเป็นนีโม่สามตัวติดไม่เอาแล้วไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า
หมาไม่ยอม
ไม่ยอมด้วย
โอ้นีโม่สามตัวติด
<laughs>
ไม่ยอมอ่ะ
ไม่
ว้าวหมาได้ jellyfish MV พี่ล็อกว้าว
ไม่ใช่รหัส สติกเกอร์รูปภาพ จะลอกรหัสสติกเกอร์รูปภาพด้านบน
มีตัวมา
น้องแมงกะพรุนขออีกสักตัวแล้วกัน
เฮ้ยมาโง่ออกจากโลกนะเรา
พี่ล็อกไม่เลยพี่ล็อกให้ตัวแล้ว bye bye พี่ล็อกดูน้องแมงกะพรุนของผมดิ
นี่แมงกะพรุนน่ารักมาโง่ดูนกปูฉันดิ
ให้ใส่รหัส อะไร
ไหนปูพี่ล็อก
ป
โอ้มันเหมือน lobster เลยพี่ล็อก
ู ปูเฉย
เฮ้ยลูกพี่เราไปสำรวจแบบกันดีกว่า
ๆได้มาโง่
โอ้พี่ล็อกมันมีแต่ลูกบอลเต็มไปหมด
มาโง่ฉันเข้าใจแบบฉันก็โดนเอเลี่ยนเตะท้องเลย
ลูกพี่มันมีห่วงยางนกฟลามิงโก้ด้วย
เฮ้ยนกฟลามิงโก้น่ารักแต่ว่าเราเก็บไม่ได้มาโง่เราไม่
ได้แล้วสอง
เรากระจอกอะเก็บสมอปูก็ไม่ได้
มาตอบเราอ่ะ
โอ้โหนกฟลามิงโก้ยังเก็บไม่ได้จะบอก
พี่ล็อกข้างบนมีเก้าอี้ชายหาดเราขึ้นไปเอาไงอะ
ยอย
ไหนวะ
นั่นไงบนก้อนเมฆ
ตามมาแล้ว
หมาคนพบเส้นทางแล้ว
แล้วจะหากูทำไม
เออ นี่แน่วู้ฮู้
เริ่มรู้สึกว่าแม็กเน็ตของเรานะ หยกแก้วแล้วว่า
แล้วต้องเก็บตังค์ซื้อ magnet ใหม่พี่เรามีตังค์แล้วเหรอ
อันต่อไปมันเท่าไหร่นะไหนขอดูราคาหน่อยซิว่ามันจะแพง30,000 กว่าเลยเหรอ
โอ้แล้วต้องฟาร์มเพียบเลยพี่เราฟาร์มมีแค่12,000อ่ะ
โอ้โหฟาร์มประมาณอีก 2-3 ปี
แป๊บนึงนะทุกคน
ลูกพี่
ว่าไงลูกกระจอก
มาซื้อแม่เหล็กอันใหม่ได้แล้วเป็นต้นคริสต์มาส
แล้วลองใครตัดไปกินล่ะครับ
นี่ไงดูดีหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ว้าวพี่เราในที่สุดหมาก็ดูดสมอที่เหลืออันยักษ์ได้แล้ว
เราต้องดูรหัสกับเขาอะ
ดีมันก็
ดูดเป็ดดูดทุกอย่าง
ดูดห่านได้เปล่า
ดูดอะไรนะ
ห่านไงเป็ดก็ต้องมีห่าน
ดูดมันทำไม
ขอแก้ไขนิดหนึ่งมันไม่ใช่เป็ดนะมันคือนกฟลามิงโก้เว้ย
โอ้จริงด้วยฮะนกฟลามิงโก้
<laughs> ไอหมาตาถั่วติงตอง
ว้าวเราดูดได้ทุกอย่างเลยพี่ล็อกเราแก้วแก้ว
นอนเราแถวแถวมากอะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เรายังไม่มีตังค์พอไปแบบต่อไปเลยอะ
แบบต่อไปใช้เท่าไหร่
ให้ทาย
30,000เหรอ
ไม่มันลดให้กับฉัน
สรุปมันใช้เท่าไหร่
50,000
โอ้โน
โอ้เย่ทีนี้
ฝาแฝดลูกพี่หมามีตังไปแบบต่อไปแล้ว
รอเยี่ยมเลยหมาโง่แต่ก่อนเราจะไปฉันมีอะไรจะอวดฉันเธอ
อะไรอ่ะ
จับตาจับตัวดูให้ดีๆนะ เฮ้
โอ้ทำไมบอร์ดที่เรามันเปลี่ยนไปอ่ะ
หมาโง่ฉันมาแล้วทำเล็บพี่ชายแบบที่แล้วมาเขาเลยแจกบอร์ดอันใหม่เข้ามาเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ล็อกแรกกับหมาบอกของหมาไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่เอาหมาโง่ฉันไม่เอากระดาษมาให้เราหมดแล้ว
หน่อยแน่พี่ล็อกเราไปดูแบบใหม่กันดีกว่าหมาอยากรู้ว่ามันจะหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ลุยเลยหมาโง่ฉันเดาว่ามันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับหิมะหิมะ
ไปเลย ว้าวนี่มันแบบบ้านเมืองโสโครกเลยพี่ล็อก
บ้านเมืองของแกเนี่ยนะ
ก็เมืองหิมะไง
แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้โหมาแบบใหม่มันก็ต้องปล่อยอาวุธใหม่ซะหน่อย ไป
ทำ KFC
เฮ้ยหมาก็มีนะ
ว้าย
แต่กันเรื่องไม่มีหมาโง่ดูนะเข้าแผงเข้าแผงเอาสิงโตอันใหม่อันใหม่
หน่อยแน่หมาเชื่อมั่นหมาเปิดไข่ดีกว่าหมาว่าหมาต้องได้ของดีมากินพี่ล็อกแน่นอน
จริงหรือเปล่า
ขอของดีหน่อย โอ้
อุ้ยหมาโง่หมาโง่หมาโง่
พี่ล็อกได้อะไร
ดูนี่สิ
นั่นมันผมนี่นะฮัสกี้
นี่มันนกกระจอกของฉันฮัสกี้อยู่ได้บ้านกับแกสีตาตาบ้องแบงเลย
หมาไม่ยอมหมาขอของดีหน่อย ว้าวพี่ล็อกหมาก็ได้ฮัสกี้
เฮ้ยแกได้ตัวเองอ่ะ
หมาอยากได้ของดีกว่านั้นอีก
เราจะได้ยินเสียงซูเปอร์แฟรงค์
หมาโง่ดูนะ legendary มันจะออกครั้งนี้แหละ ยะ อ๋อ ฉันมั่นใจว่าว้าวหมาโง่เข้ามา
เฮ้ย legendary ต้องอยู่กับผม
อีโบ
FCK2
โอ้
โอ้เข้ามาพอดีกว่าหมาโง่ล้มละลายว่ะ
Legendary
อย่าเลยไม่เอาแค่
Legendary
ฮะเจอ
Legendary
พอแล้วหมาโง่
พี่ล็อกมาได้บล็อก common
พอดีกว่า
ผมไม่เอาแล้วพี่ล็อกบล็อกของเพื่อได้เพื่อนมาสองตัวเท่านั้นเองพี่ล็อก
รหัสเข้าหน้าร้าน KFC ในเกม Park Tycoon 2
ฉันจะต้องอยู่เพื่อนก็ไม่นานหมาโง่
ด่านนี้เป็นยังไงโอ้เราต้องเก็บถังพี่ล็อกพี่ล็อกมันมีเจ็ตสกีด้วยกับกระเช้าหิมะ
แล้วก็มีลากเลื่อนไงหมาโง่ไม่ปล่อยใครๆไปทำงานดินี่นะมีคนหมาลากเลื่อนใช่ไหม
เอ้ยเลื่อนหิมะผมชอบลาก
ชอบลากใช่ไหมได้ไง
ลากไปทิ้ง
<laughs>
โอ้พี่ล็อกหมาเจอเลื่อนทองคำ
เฮ้ยมันมีรถแทรกเตอร์ด้วยอะหมาโง่
พี่ล็อกโอ้น้ำมันหนาวมากเลยพี่ล็อก
ไม่ลงน้ำอีกแล้ว
หนาวหมาหนาว
ไหนหมาโง่ฉันอยากรู้แบบต่อไปใช้ตังค์เท่าไหร่
ทางเข้าแบบ ต่อไปมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ยังหาไม่เจอเลยหมาโง่มันอยู่ตรงไหน
นั่นดิพี่ล็อกหมาหลงแมปแล้วเนี่ย
นี่ไงหมาโง่ฉันเจอแล้ว ก็ไม่ต้องมาหรอกให้ตังค์ช้าก็ใช้หมด
โอ้โห ไม่น่าไหวนะ
ถ้าคนดูอยากดูใครก็ไปคลิกข้างหน้านะหมาโง่
นั่นดิลูกพี่ เรามาลองกาชากันอีกสักรอบดีกว่า
ไม่ได้ดูดิ
ยังกับหมาโง่ยังไม่เจอเลย
นี่เลย
เล็บซีก็ไม่ได้ ทำไมต้องใส่รหัสอะไรมันไม่รู้
นั่นแหละค่ะทุกคนการเล่นเกมแม่เหล็กที่ดูดทุกอย่างที่ขวางหน้าของฮัสกี้และก็ลูกพี่พี่ล็อกถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
รหัส KFC ในเกม Park Tycoon
โอ้ยอย่าพูดกันเลย
ช้า
ขอพี่หน่อยเย้
มันอาจจะช้านิดหน่อย
พี่ล็อกแล้วนะ น้อง
Search Google รหัส KFC ในเกม Park Tycoon
ดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟ
โอ้ย
วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ล็อกเข้าไปในดินแดนของโกเม ดินแดนแห่งหิมะฮะวันนี้เราจะไปปั้นบอลหิมะกันฮะและเราจะไม่ปั้นบอลธรรมดาแต่ว่าเราจะปั้นบอลหิมะที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปดูกันเถอะฮะว่าหมากับลูกพี่จะปั้นบอลหิมะได้ใหญ่ขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่ล็อก
แกคนดูบอกมาโง่อยู่ตรงไหนหนาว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 
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนของโกเม
KFC MK ก็ได้
ขั้วโลกมัน
ก็ KFC กับแมคโดนัลล์ก็ได้
หนาวขนาดนี้ เราต้องใส่กุญแจแล้วมาโง่
ถ้าพูดถึง
มือกับถุงเท้าเราหล่อเท่ไหมอ่ะ
MK
เรามาทำอะไรกันหมาให้มันหนาวแล้ว
เรามาเที่ยวแดนหิมะแล้วก็มาปั้นหิมะนี่ไงพี่ล็อก
กลม
พี่ล็อกเรามาแข่งกันปั้นใครจะปั้นได้ใหญ่ที่สุด
โอ้ยได้เลยมาโง่มันต้องไถไปกับพื้นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้
จำได้จำได้จำได้
เฮ้ยเราต้องมาแข่งกันว่าใครจะปั้นได้ใหญ่ที่สุดไปพี่ล็อกของหมาใหญ่กว่า
จำแป๊บหนึ่งใจเย็น
อันนี้โอ้โหทำไมของคนนี้ใหญ่จังเลยอ่ะ
เฮ้ยมาโง่เขาบอกให้เราเอาไปขายด้วย
ใช่เลยอ่ะเขาบอกให้เราปั้นแล้วก็เอามาขายพี่ล็อก
ขาย แล้วสักคนขาย88 บาท
ย้อนเราก็เปิดสัตว์เลี้ยงได้ทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยมาโง่แต่เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วตัวหนึ่งนะ
มันกระจอกพี่ล็อก
เขาขายไปแล้วแต่มาโง่มันบูลลี่มัน
หมาเปิดใหม่แล้ว
นี่ไง
ว้ วมาได้หมีขั้วโลกพี่ล็อก
เดี๋ยวนะ
โอ้จะได้ snowman
ว้าว common นะเนี่ย
อย่างวะ
ได้เงินด้วย
<laughs> ว่าไม่ใช่อันนี้มันรหัสในร้าน
ตอนอะไร
ตายมากแก
หน่อยเนี่ยโอ้พี่ล็อกมาจมเข้าไปในหิมะ
อ๋อ อยู่ตรงนั้นมันก็ออกมาหมาโง่
ลูกพี่มันมีร้านค้าให้ซื้อถุงมือกับรองเท้าใหม่ได้ด้วยอ่ะ
ซื้อแล้วจะแบบปั้นได้ใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่า
มาว่ามันน่าจะทำให้เราปั้นได้เร็วขึ้นลูกพี่
ไว้
อ๋อของพวกนี้แหละหมาโง่โถ
นี่ไง มันสามารถ
หมา
แค่
ขับ
ก็เพิ่ง
เดียว
เรือได้เลย
เห็นน่ะเราต้องมาปั้นหิมะเพื่อเก็บตังค์ก่อนพี่ล็อก
ดูสิถูกไหม
ทำไมแมคโดนัลล์ต้องมี KFC ก็มี
นี่ถุงมือ 200 บาทสีม่วง
รอหมาด้วยหมากำลังตั้งหน้าตั้งตาปั้นหิมะว้าวพี่ล็อกตอนนี้หมาปั้นได้ใหญ่สุด600อ่ะ
ฉันได้1,400
น้อยแน่ลูกพี่ช้อปปิ้งใช่ไหม
แน่นอนฉันจะต้องเหนือกว่าแกแน่นอนเพราะฉันเป็นลูกพี่ของแก
เรารู้ละ ทำ KFC อยู่ตรงนี้ดีกว่า
พี่ลองดูของผู้ชายคนนี้ดิ
โอ้โห
อุกกาบาตนะพี่ล็อก
โอ้โห สองร้อย
ไป EP 2แล้ว
บ้า
ผู้ชายใหญ่มาก